สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้หางานทุกท่านนะ วันนี้มาในตำแหน่งพนักงานรักษาความปลอดภัย หรือว่ารปภ.นะครับ แต่เป็นรปภ.ที่น่าสนนะครับ เพราะว่าสวัสดิการเขาดีพอสมควร ที่ผมกำลังพูดถึงนี่ก็คือ เป็นงานพนักงานรักษาความปลอดภัยรปภ.ของบริษัท รักษาความปลอดภัย จี ซี เอส Services นะครับ ประเทศไทยจำกัด รายละเอียดของงานเนี่ยคือว่ารักษาความปลอดภัยประจำจุดที่ได้รับมอบหมายนะ มีการบริการลูกค้า หน่วยงานที่จะจ้างที่ท่านต้องไปอยู่เนี่ย เช่นเป็นห้างเป็นคอนโด บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที Airport Link โรงงานหมู่บ้านสถานทูตแล้วแต่ที่เขาจะมอบหมายให้ท่านไปอยู่นะครับ มีเบี้ยขยัน บ้านพักฟรีนะ สองเดือน ค่าประจำชุด บางหน่วยงานนะครับ แล้วก็มีประกันสังคม มีประกันชีวิตนะครับ ท่านใดสนใจต้องการจะติดต่อสอบถามเนี่ย ก็เป็นบริษัทรักษาความปลอดภัย ที ซี เอส Services นะครับ ประเทศไทยจำกัด อยู่ที่เลขที่ สองเก้าสองสองทับสองศูนย์ห้า ถึง สองศูนย์หก อาคารชาญอิสระ ทาวเวอร์ สอง ถนนเพชรบุรีตัดใหม่บางกะปิ ห้วยขวาง กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์ ก็มีหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อด้วยนะครับ ศูนย์สองศูนย์สอง ศูนย์สองสี่หนึ่งสี่ นะครับ ศูนย์สองศูนย์สอง ศูนย์สองสี่หนึ่งสี่ นะครับ ก็โทรไปสอบถามได้ สัญญาจ้างนะครับ เป็นงานประจำนะ อัตราค่าจ้างเขาให้เป็นรายวันนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทต่อวันนะ แล้วก็ตำแหน่งที่จะรับอัตราเนี่ย ห้าสิบ อัตรานะครับ คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง เพศก็ไม่ระบุด้วยนะครับ แสดงว่าเพศหญิงก็สามารถที่จะสมัครได้ด้วยนะ แต่มีอายุต่ำสุดเนี่ยคือ สิบแปด ปีนะครับ สูงสุดก็ไม่เกิน ห้าสิบห้า สิบแปด ถึง ห้าสิบห้า ปีนะครับ ก็คือประเภทของผู้สมัครงานก็คืองานนี้เหมาะสำหรับผู้หางานทั่วไป ระดับการศึกษาก็ไม่ได้ระบุไว้นะครับ ก็ถ้าจบสูงก็ดี ส่วนใหญ่ก็คือคนที่จะทำงานเป็นรปภ.เนี่ย ก็จะไม่ได้จบสูงมากนักนะ ก็ไม่เป็นเกี่ยวกับการศึกษาภาคบังคับ ยังไงก็แล้วแต่ท่านโทรไปถามตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับ ประสบการณ์ไม่ต้องมีก็ได้นะ ไม่ ไม่ระบุไว้ว่ากี่ปีนะครับ ก็แสดงว่า ทุกคนที่สนใจก็สามารถที่จะโทรศัพท์ไปสอบถามได้นะ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะครับ ก็ ก็พออยู่ได้นะ ถ้า ถ้าไม่มีงานทำเนี่ย ก็ ก็ดีกว่าอยู่เฉยๆนะ ก็อยากท่านแนะนำว่า ถ้าเขารับก็ ตกงานก็ต้องเอาไว้ก่อนนะครับ ให้เราอยู่รอดในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ใครที่ตั้งใจก็ต้องรีบติดต่อนะ เพราะว่าจำนวน ห้าสิบ อัตราเนี่ย ก็ไม่มากไม่น้อยนะครับ ถ้า ถ้าคนโทรศัพท์ไปเยอะ คนสมัครเยอะ อาจจะเต็มก่อนที่ท่านจะตัดสินใจโทรศัพท์ไปถามก็ได้นะ โทรไปถามก่อน เผื่อเขาจะบอกว่าเอาอะไรมาบ้าง งานเป็นอย่างไร ท่านมีคำถามสอบถาม ท่านก็ถามได้เลยนะ ก็แนะนำท่านประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกคนที่อยากได้งานทำ ได้งานทำทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ